สบายดีเด้อทุกคนสบายดีตอนเช้าจาก เมืองหลวงพระบางนะทุกคนตอนนี้กบอยู่หลวงพระบางกำลังจะไปขี่ Motocross ขี่รถสเกมนะทุกคนเป็นเลาะ นี่ เอาไปเป็นแก๊งเด้อ อันนี้เซาเนาะทุกคนแต่ว่าฮ้าน หมู่กบ ให้ขี่ฟรี เอาก็ถ่ายคลิปให้เนาะ ผู้ใดสนใจมาเที่ยวหลวงพระบางเนี่ยลืมมาเด้อทุกคนฮ้านนี่เนาะอยู่ฮ้านวิสุนทุกคนฮ้านวิสุน นี่จะอยู่นี่เลยอันนี้เป็นวัดวิสุนเนาะแล้วปั๊มน้ำมันสีส้มนี่ จะอยู่นี่เลย เราจะไป ไปหลายคนเนาะ What's up? นี่ บายทิปทุกคน เย้ ห้านี่เนาะ Adventure Bell เบอร์โทรตามนี้เลยทุกคน สองเก้าแปดแปดหนึ่งสอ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 ง แล้วก็ศูนย์สองศูนย์ห้าห้าหกเจ็ดศูนย์สามตัวหนึ่ง ไปหลายคนเนาะ แล้วก็มีรถหลายแบบทุกคนเด้อ รถจักรออโต้บ่ว่าจะเป็นสเกมก็มีนะ Motocross นี่ทิกไอ รถ X-Max รถฟีโน่ มีครบทุกคน หมวกกันน็อกได้ล่ะ ของ
อ๋อหมวกกันน็อกยังบ่มีว่ะ
โดย ของเขาโอ้ถุงมือมีให้อีกว่ะ เออใคร ถุงมือมีให้
เดี๋ยวเรานะมันเราได้ เจ้าน่าจะใส่ตรงคนแบบนี้
ตก
ถ่ายวิดีโอ
คอ เออ <laughs> ถ่ายวิดีโอ เออ เนี่ยหมวกกันน็อก มีให้
ตัวนี้มันเป็นไส้ข้างล่างนี่เนี่ย
โอ้มันหัดซื่อๆติ
แล้วปกหน้าเลย
นี่เรียบร้อย Yeah. ไปบัดนี้เขาออกเดินทางนะทุกคนเบิ่ง อันนี้ติดโกโปรก็ติดใส่ ใส่หน้าเอิก ที่ออกไปนะทุกคน
ไอ้ทินออกมาแล้วอ่ะ
ใช่
ไอ้ทินอ่ะ
ยังเถื่อ แล้วตามหลังเด้อ บ่แม่นก็จะไปฟังเพิ่นบ่
นั่นแหละ
ผู้หญิงไปน้ำคนหนึ่งเนาะ ได้ของได้ของหมู่กบ เอาไปกันจะคนนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดคน ไปกันสิบเอ็ดคนอ่ะอันนี้รถที่ว่ากบขี่ อันนี้พวกเราจะไปทางตัดไม้เนาะทุกคนทางตัด อ่าขี่มาดีๆทุกคนมาเจออันนี้ น้ำแห้งด้วยนี่ ไปได้บ่ล่ะ แต่ว่าวิวสองทางนี่โคตรงามทุกคน เออ บ่กล้าไปได้นี่ บ่ได้ตี้นี่ น้ำแห้งทุกคนแบบ <coughs> น่าจะบ่ได้ ไปบ่ได้ดอก ป่าเลิกโพนี่ ข้ามบ่ได้ เออน้ำแห้งไหลไปนี่บ่ได้ บ่ได้ดอก <coughs> บ่ได้บ่ได้ เลิกน้ำแห้งอีก ฝนตกเนาะเมื่อคืน
โอ้แต่เช้าพุทธอ่ะตัวแห้งเลยเหรอ
แต่เช้าฮอดพุ่นน่ะป่า
บ้านสมุทรใส่ ย่างข้ามไปก่อนด้วย
กูบ่กล้าข้ามดอกกู
ไปก่อน ได้แต่ว่าแบบลองได้เจ็บเตียง ยากไปลองมึงก่อนว่ามันใช่ บ่มีเพียงเลยมือนี่แหละ
โอ้ใจได้เว้ย กีฬา
ไปนะ เรียกเรียกพวกมึงเอา
เอาเสรีไป โอ้มันพัดเว้ย
นิกนิกนิกเอาเออเนี่ย
พายให้หน่อยเด้อ ผู้ใด เอาบัดนี้สิข้ามทุกคน เปลี่ยนจังไดเนาะบัดนี้ รู้สึกว่า ตื่นเต้นเวียทุกคน ไปมารีบไปก่อนไป เฮ้ยขี่เองเลยว่ะ โอ้ easy ง่ายง่ายง่าย อ๋อเอื้อยก็ยังข้ามคนเดียวได้ ไปกันต่อวันนี้ทุกคน นี่มันสามแยกไปไสยะนะทุกคน นี่ไปหลวงพระบางขั้นไปไสยะไปฝั่งนี้ อันนี้กลับเปียงเนาะเขาจะไปภูเก้าลักทุกคน ไปไปกันต่อ เขาจะไปกินข้าวอยู่เก้าลักภูเก้าลักไป อันนี้เป็นหมู่กบเนาะกบสเก็ตบอร์ดให้น้องอยู่หลวงพระบางทุกคน มาฮอดจุดนี้ทุกคนจุดพักรถเลยวิวโคตรงามเบิ่ง เดินไปแบบโอ้ท้องฟ้าสีฟ้าแจ่มใสดี มีแดดอ่อนๆนะทุกคน พวกเราจะไปตัวเทิงเนาะอีกหน่อยหนึ่งทุกคน มันเป็นจุดพักรถ อ่าภูเก้าลักเนาะเขาเอิ้นว่าจุดพักรถที่ว่าสูงที่สุด และก่อนจะลงไป เบิ่งวิวโอ้ Yeah. มาฮอดแล้วนะทุกคนฝนตกอากาศอยู่อันจุดชมวิวภูเก้ารักนี่ <coughs> เย็นนะทุกคน <coughs> เฮามากันจะคันสองสี่หก แปด สิบ สิบคันทุกคน ไปไปกินข้าวกันนะทุกคน ฝนตกแห้งได้แห้งว่าทุกคนดีแต่ว่ามาฮอดก่อน อ่าแห้งเย็นแห้งอากาศเย็น กินข้าวเช้าอยู่นี่เนาะทุกคนเบิ่งตอนนี้หนึ่งโมงสี่สิบ <coughs> ข้าวเช้าเนาะทุกคนนี่ปิ้งซีนปิ้งหมู ไส้กรอก แล้วก็ตำบักหุ่งเนาะ นี่ตำหลวงพระบางต้องเป็นเส้นอย่างซี่เนาะ โคกเท่าไหร่ สี่สิบ หกหนึ่งสี่สิบทุกคน เบอร์น้องเขา มากันสิบเอ็ดคนเนาะ LPB Gangs จะกินใส่ปิ้งอยู่หั่นนะ เอาแล้ววะมีไข่อีกแล้ว เนี่ยมีไข่มีอันนั้นไอชิน
ไม่อ้วนยังตัวนี้ เจ้าเครื่อง
อันนี้ตอนเท่าไหร่น่ะ ตอนห้าสิบ เอาจากตอนไอทิน ใส่ ใส่ใส่ ปิ้งใส่ เอาตอนหนึ่ง อันนี้ตอนเท่าไหร่ ตอนเศร้าห้า อ๋อ โอเค
ไปอันนั้นตอนนึงเนาะ
อืม
อันอันนึงมันสอง อันนึงจะ
อันนี้อันหนึ่งอันนี้อันหนึ่ง
อ๋อเอาเดี๋ยวเอา
แม่นเอาตอนหนึ่ง
อืม
ใส่ตอนห้าสิบหมูตอนเท่าไหร่ ซ้ำกันอ่ะ สี่สิบห้าสิบ อ๋อ เอื้อยเป็นคนขาย ไปเอา หอม อันนี้เครื่องเนาะ ไปนั่งกินโต๊ะนั้น กินข้าวสวยวันนี้ทุกคน
ผักกวาง อย่างไส้เด้อ ปิ้งไส้
ใครใส่ทองอ่ะ มีป่ะ
อืม
ใจไม่สัก
อาจารย์คนเนี้ยมา
หมู
เขาติดมือ
อย่างเออปิ้งไก่ตำบักหุ่ง
ไก่เหี้ยสิ
มีไก่ ปิ้งไก่ตำบักหุ่ง
ตอนมึงมึงทึกเหรอข้าแต่ไก่นะ
ไก่กิน
ไก่มาเฉยๆ
ทำ
รีรีเข้าแล้ว
เอาว่า หู้ก็
เอามาฟังนี่นะติ๊กเออ
ติ๊กมาให้นะ
เขาจะบอกเอาไม่ต้อง
เออเอาซ้ำนี้ก่อน
มีบ่วง
พาสพาสเดติก
เออ เข้า
ข้าวเหนียว
เออ แซ่บขนาดนี้
ไหน
เนี่ยมันต้องหาน้ำมันเนาะ
อืม
หาน้ำมันเต็มมือ
รอลื่นรอลื่น
วัตถุ
มันซีมต่ำ
可以吃老我下吗？
เฮ้ยต่อ โอ้ยพูดละมาละ
อืมคนกินคนนึงอ่ะใช่
เอาละเด้อ いただきます
เออ
แล้วแต่ลมณ์นะมือนี้ยึดซอสใส่เพิ่นก็แล้วแต่เพิ่น
เจ้าขนาดมะฮง
มาเอามา
อืม
ครับ
เจ้า
เยี่ยวเด้อเท่านี้
พอดีเลยเพื่อน
อยู่น้ำพวกนี้ต้องไว้หน่อยนึงนะ
ปิรันย่าเด้ตัวนี้
ปิรันย่า
เด็ดเบิ่งไปละจานนึง
บ่แม่นไฮยีน่าเด้มาท่าเก็บมาได้นะพวกนี้มันปิรันย่าเด้เปิดอย่างเดียวนะ ไฮยีน่ามันท่ามันท่าเด้มันท่าไปซ้ำซิ
แล้วก็เริ่มเริ่มหยับย้ายไปพุ่นนะไปเลย
ไหน
ฝั่งนี้
ใส่เก่าเยอะละ
ยังใช่นะฮะ
นั่นแหละบ่ยังนั่งยืนเอาเนี่ยแหละง่าย
เขากลับแรกในช่วงมือ
เนี่ยแหละ
เมื่อวานเขาบ่ตกท้องจักเม็ด
เอาอีกบอซีนนี่สั่ง
บ่มีมีไส้เดี๋ยวเขาจะเอา
มีใส่
ใส่ว่าใส่
ใส่ ใส่ภาษาอังกฤษอะไรนะได้ภาษาอังกฤษใส่
บ่
ข้อมูลอ่ะ
คือบ่ฮู้ซับหม้อนี่
ตามกัน
I don't I don't know what it is called.
อินัส
ใส่
อีนา
Size
ใส่
Intestine.
อืม โอ้ครับ
ติดหนึ่งก็ได้ ติดน้อย
อ๋อปิ้งใส่มา อืม อืม
ครับ
ผมมาก
ครับเนาะ
บรรยากาศบรรยากาศโคตรดีฝนตกอีกตอนอากาศเย็นเย็น
อยากคน
ไปบอก
เอากินข้าวแล้วนะทุกคน อากาศมันเย็นเพราะฝนตก พอดี คนจีนเนาะเราเอาเรามาสู่กิน <laughs> คนละจอกแล้วว่าอุ่นเลยว่ะ เราพากัน นั่งพิงพิงไฟ
เดือนอยู่คำเดือนอยู่
<laughs>
เอาเหมือนอยู่ใกล้กัน
คนละจอกคนละจอก เออ
ปั้นเหรอ
เอาเชียร์เชียร์
คนคนอย่างเลือดจากคนอย่างนี้
เราขาว กินแล้วอุ่นเลย ฮะ อ่า
เรื่องนี้นึงเรารีวิวลม ลมเตาไฟเนี่ย
บะ โอ้ เหล้า แต่ว่าอุ่นแท้ กินไปแล้วอุ่นเลย อ่าไม่ไหวทุกคน ได้เหล้าของแท้ป่ะ โอ้โห โอ้เจ็ด เมื่อกี้นายเดี่ยงไง ดีแต่ว่าบอกก็ อาลีลี่อ่ะซ้ำกินไปซะแซ่บแซ่บเชื่อกู กินแบบไหว ตอนนี้ฝนแห้งตกแห้งทุกคนเบิ่ง ครับพอได้นะเฮาเนาะ สองโมงสามสิบเจ็ดแล้วทุกคน กลับไปเข้าไปกับประมาณสามชั่วโมงเนาะ พากันนั่งพิงไฟ กินเหล้าใช่แล้วโอเคเลยทุกคน เสียงอาจจะดังเนาะกบก็เว้าดังๆให้ทุกคนฟัง อ๋อ บาดคอ วันนี้ก็จะกลับเข้าไปนะทุกคน เข้าไปในเมือง จากอันนี้ไปฮอดตัวเมือง เก้าสิบห้ากิโลเมตรทุกคน <coughs> สองชั่วโมงกว่าเนาะประมาณสองชั่วโมงครึ่ง ฝนตกกะใช้เวลาโดนเนี่ยทุกคน เบิ่งหมอกบรรยากาศดีแฮง <coughs> หนาวหนาว ตอนนี้แม่น <coughs> โอ้ย <coughs> เว้าแล้วก็ไอ ตอนนี้แม่นยี่สิบเอ็ดองศาเด้อทุกคน เบิ่งหมอก เสื้อตัวนี้บ่กันฝนเนาะซึมเข้า ถ่ายรูป ไม่เท่เลยว่ะ ตอนนี้ใกล้สิฮอดหลวงพระบางแล้วทุกคน พากันเมื่อยเบิ่งนี่ อืมไอทีนเฮงนอน <laughs> เป็นจั่งใดไอทีนเมื่อยบ่
ก็
เมื่อย
ยังได้อยู่เว้ย
แต่ว่ามันปวดเนาะตอนกลับบ่ได้ถ่ายเลยทุกคนมันทางมันบ่ดีนะทางมัน แบบบ่ดีแฮงเบิ่งเบิ่งสภาพกบนะมัน เปื้อนกว่าหมู่เนาะเบิ่ง อ่ายังท่ากันเนาะตอนนี้ เออกลับเข้าไป โอ้ เนาะทุกคนตอนนี้กบกลับมาฮอดละห้องนอนแล้วเนาะทุกคนนอนบ้านหมู่ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นทริปที่ว่าม่วนหลายเนาะส่ำกับขี่รถจักรไปกินข้าวสวย <laughs> แล้วก็กลับแข่งฝนกลับเนาะ สู้ชีวิตขนาดตอนกลับก็บ่ได้ถ่ายหลายทุกคนเพราะว่าติดอยู่นี่เนาะแล้วมันเวลามันขี่ไปแล้วมันมันบ่เห็นดีนะก็เลยแบบยากผู้ใดอยากจองรถเนาะทุกคนจองได้เด้อร้านนี้เนาะร้านหมู่กบช่วยอุดหนุนแหน่เนาะผู้ใดที่มาเที่ยวหลวงพระบางแล้วบ่รู้ไปจองรถอยู่ไสจองได้เนาะทุกคน อ่า สเกมราคามื้อละ สี่สิบ ดอลสเกมนี่แม่นสองร้อยห้าสิบหาสามร้อยซีซี ถ้าว่าต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ มันเป็นแบบ ร้อยห้าสิบก็จะถูกลง สามสิบ ดอลและรถจักรทั่วไปก็เท่าใดวะ สองแสนกีบเนาะทุกคนนั่นแหละตามนั้นเนาะทุกคน บ๊ายบาย ขอตัวพักผ่อนก่อนนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย